เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สู่ช่อง SHERBET FUNNY วันนี้เพื่อนก็จะไปรับเฌอเบ็ทนะครับ แล้วก็มี อาหารแมวเยอะมากครับ เป็นยี่ห้อดีๆทั้งนั้นนะที่เขาแจกมานะครับ เดี๋ยวเราไปหาแมวจรดูว่าจะเจอหรือเปล่านะครับไปตามมาเลย
เดี๋ยวไปรอรับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทด้วยนะพ่อเอ็ม
เราช่วยกันมองด้วยนะว่าระหว่างทางมีพวกแมวจรหรือเปล่านะ
ได้ค่ะพ่อเอ็ม
ขึ้นมาเลย
ไปค่ะ
แมวจรค่อนข้างหายากนะไม่รู้
ยากมากพ่อเอ็ม
หมานี่หาง่ายหน่อยนะ
อันนี้มันเป็นของแมวหรือของหมาพ่อเอ็ม
ของแมวแต่จริงๆหมาก็กินได้ เพราะว่าหมาจรมันไม่ค่อยได้กินอะไรที่มีประโยชน์ไงแต่อาหารแมวโปรตีนมันสูงหน่อยแต่ก็ให้หมากินได้เดี๋ยวเรา ดูก่อนถ้าหาแมวไม่ได้จริงอาจจะแบ่งให้หมาแล้วกันนะ
ได้
มีกรง
นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยจะให้เขาได้ไหม
ได้แต่ไม่รู้เขากินหรือเปล่า
เออเป็นหมาเขามีเจ้าของแล้วนะ
มา
ตอนนี้นะคะใกล้จะถึง6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็จะมีออมเล็ตเฌอเบ็ทแล้วก็ต่างๆนะคะกำลังจะมา นี่ทุกคน นี่นะคะ รอเวลานะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน เวลาที่รอคอยของเรานะคะ เร็วๆออมเล็ตเร็วๆ สละเลือด ร้องด้วย ประเทศจะไทยทวีมีชัยทโย เย้ เก่งมาก สนุกไหมเนี่ย
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ
แต่เมื่อกี้หนูแย่งน้องเขานะ น้องเขามารอก่อนนะหนูไปแย่งเขาอ่ะลูก
ไข่ค่ะไข่ไก่
นี่ดูพ่อเอ็มนะ
นี่ ลองก่อนว่ากินหรือเปล่า
เหม็น มันเป็นของแมวเหรอ
นี่ไงโกบิโก้
เอ้ยมาจากไหน
เป็นของแมวเหรอป้านั้นอะ
ใช่
แมวหรือของหมา
เอาเลยเอาให้ดิ
ไม่ใช่ของซีเคร็ทเหรอ ไม่ถามยายยัง
นี่นี่ นี่ นี่มีเพื่อนอีกไหม นี่กินแล้ว
อุ้ย ถามยาย ยายบอกกินไม่ได้
ตัวละหนึ่งตัว ดูดิกินใหญ่เลยอร่อย
แมวสวยมาก เนี่ยเขาก็กินนะคะทุกคนดู กินได้หรือเปล่าถามยายก่อนไหม
กินได้ แมวตัวนี้กินยันขนมอ่ะ
จริงเหรอ
ขนมคนเนี่ยถามยายดิ
จริงเหรอ
มันเป็นแมวไทยมันเลี้ยงง่าย
กินอะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้
เขากินข้าวแล้วหรือเปล่า
กินข้าวเลยเขากินเขาชอบเนี่ยเขากินอะไรนี่ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่สนใจเลยนะมาร้านยายเนี่ย
ออมเล็ตออมเล็ตนี่เขาให้มาดูให้อาหารนะ ฉันไม่ได้จ่ายตังค์นะ
ยายหนูไม่เอาหรอกมันเป็นแหวนอ่ะมันเป็นต่างหูอ่ะไม่ชอบ
มาไม่ซื้อให้นะมาไม่ได้เอาตังค์มานะคะ
ไม่มีตังค์นะ
มาให้อาหารแมวไม่ได้มาแวะซื้อของกินค่ะ
นี่มันกินเลยมันกินเลย
เอาไง เอาไงคะ
ยายมีแมวอีกนะ
โอ้ยาย
อยู่ในบ้านยายเต็มเลย
อ่ะให้ขนมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเก็บตังค์ยายก่อน
<laughs>
มีอีกไหมยายมีแมวอีกไหม
มีที่บ้านเขาบอก
โอ้ยอยู่ในบ้านนั้นเอาออกมาไม่ได้ไม่เอาไม่เข้าไปได้เขา
เอาไปให้ไหมล่ะ
ไม่ไปข้างบ้านเขาได้ไงเล่าลูก
นี่รถนี้รถนี้มันกินรถนี้นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
รถนี้
แมวหมดเลยเหรอป๊า
นี่แมวหมดเลยนี่
ป๊ารู้ได้ไงว่าเขากินอันนี้
กินได้หมดเลยนี่
มีอีกเยอะป๊าน่ะให้ซองเดียวเองเหรอ เอาไปอีกสิพ่อ
เอาต้องแจกหลายๆตัวดิอันนี้แมวเลี้ยงแล้วต้องไปช่วยแมวจรด้วย
แล้วถ้าเราหาไม่เจออะพ่อเอ็ม
เอาเลยอ่ะจะเป็นให้ยายหน่อย
ให้ยายหน่อย
ให้ยายให้แมวกิน
แม่ไปซื้อผักมานี่แม่จ่ายตังค์แล้ว
รอ
บอกว่าเอามาขายให้ยายลูก
บอกยายหนูขายบอกยาย
แลกกับขนม
มาเอาน้ำเป๊ปซี่
แลกกับขนมได้ไหม
เนี่ยกินได้หมดแหละยายมันชอบ
เนี่ยกินแล้วเนี่ย
แมวไทยมันกินง่าย
ถ้าตัวเองไม่ได้กินก็จะตัวเนี้ยเลยหมด
ลา ตัวอ้วนนะ
เราลองขับไปหาอีกว่ามีอีกเปล่าโอเคปะ แล้วมีตังค์หรือเปล่ามีตังค์หรือเปล่าปั๊มไม่ได้ตังค์มานะ
ไม่มี ม้าก็ไม่ได้เอามานะ
แล้วตรงนี้มีอยู่10 บาท
นี่แมวเขาก็
ใส่ไว้เลยให้ตัวอื่น
กินนะ ยายทำให้นะ ดูสองคนนี้นะมาถ่ายคลิปหรือมาซื้อขนมก็ไม่รู้
แกะ
เดี๋ยวแกะอีกนะ
ตังค์ไม่พอเสร็จไม่เอา
ตังค์ไม่พอต้องเอามาแบ่งกันลูก ตังค์ไม่พอค่ะ เติมเติมเติม
เราต้องกินสุก
น้องให้กินเก่งจังอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปให้เดี๋ยวค่อยไปแบ่งเพื่อน
เชอตังค์ไม่พอ
อู้กินเยอะไปไหมอ่ะ
เชอตังค์ไม่พอ
เขากินได้เขาอิ่มเขาก็จะพอเขาเองเลย
เอาเหรอ ไป
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอก็เอาออกสิเอาออกที่มันพอสิ
เชอก็บอกว่าไม่พอ
3 บาทเอง
3 บาทไม่พอ
ทำไมออมเล็ตเอาสองห่อล่ะลูก
เนี่ย
แบ่งกันเร็วๆ
ถึงมาเอาหน่อยสิ
มันมีเท่าไหร่อ่ะลูกมีเท่าไหร่
ขาดแค่1 บาท แล้วยายให้อะไปเถอะ
โอ้โหเธอก็เก็บสิลูกไม่เอา
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยมาครอบ
เดี๋ยวเอามาซ่อมให้ยายอ่ะครั้งหน้า
เหลือตังค์มาจากโรงเรียนด้วยนะบาทหนึ่งนะ ถ้าไม่บาทหนึ่งไม่เอามายายจะแจ้งตำรวจจับ
ใช่ใช่เก็บแล้วดีมากลูก ไปทุกคน
เราเก็บไว้รวม
เก็บเงินทอนไว้งอนแล้วนะ
เก็บไว้รวมไงลูกงอนงอนงอนไม่เอาให้ยายให้ยาย เออ
เอาเลยเก็บไว้ขอบคุณมากไป
ไปค่ะไปไปค่ะ
เราไปสำรวจดูว่าจะมีอีกเปล่านะ
ระวัง งอนดูงอนนะพ่อเอ็ม
ไม่มาแมวเมอไม่สนใจเลย
งอน งอน ไม่ไหวแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวล้ม
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อย่าเหยียบกระเป๋าม้า
ไปสองที บ๊ายบายดูนะครับน้องแมวก็กินกันนะครับ
ดูหน้าคนก่อน
ไม่ได้ตั้งใจมาซื้อขนมด้วยนะเนี่ย ได้ก็ดีแค่ไหนแล้วโอ้อันนี้เขาไม่เอาไป
ดู งอนยิ้มก่อน
เขาว่าตี
ยิ้มก่อน
ตีเลยตีเลย
ยิ้มก่อนเฌอเบ็ท ดู
ไป
ไม่ยิ้มงอนเสียใจ บ๊ายบาย
ไป
เอ็มจะเอาไปให้แมวอีกนะคะ
ถือไว้ถือไว้
แต่ก่อนหน้านี้เราต้องไปหาก่อน
ไปหาก่อนว่ามีอีกไหม
เอาเลยเอาของมาเก็บไว้ก่อนไหมคะ
รอให้แมว
ที่มืออ่ะ
รอให้หมากินลาบเหี่ยว
ใส่อยู่ดีเฮ้ยหากินได้
มีไหมพ่อเอ็ม
ไม่มี
472 4
ถ้าไม่มีเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้อาหารเป็ด
ได้เหรอ
ให้ได้ลองดูก่อน
ผมเนี่ยตกใจฮะ
เดี๋ยวดู อาหารแมวไซส์กำลังเล็กๆด้วย
ให้เป็ดได้เหรอพ่อเอ็ม
ลองดูนะ ไอ
ถ้ามันกินก็
เฮ้ยมากิน
ไม่กิน เอ้ย
กิน
มันจมปะมันจมปะช่วยดูหน่อยหรือลอย
ลอย
ถ้าจมก็เสร็จปลาอุ้ยปลาเขากินด้วยอ่ะหาเลย อ่ะไม่รู้แบ่งกัน
มีกลิ่นเหม็นหน่อยนะพ่อเอ็ม
อาหารแมวอันนี้เขาแมวเขาไม่ชอบขี้เป็ด เดี๋ยวไป หาแมวไม่เจอต้องให้อาหาร
ให้อาหารเป็ดไป
มันจมหรือลอยดูดิ
ลอย
โอ้ยเจ็บไปยิ่งหนู
เนี่ยพ่อเอ็มอาหารเป็ด
ไม่ทันแล้ว ให้เป็ดกินอาหารไม่ทัน โอเค
ให้เป็ด
เพื่อนก็หาได้เจอแค่นี้นะนะเซเว่น
ใช่
เอาเราไม่ให้แบบ
เอาลาดเหี่ยวให้เป็ดกินไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวเผ็ด
เออ
แล้วเป็ดก็
กินน้ำลำคอ
เพื่อนๆที่ไหนมีแมวจรแล้วคอมเมนต์บอกเซเว่นเลยนะ
โอเค
ยังเหลืออีกเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอ
เต็มเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
หมาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนในรถแล้วกันนะไว้เจอก็
ถ้าเจอแล้วค่อยให้
ไว้เจอให้แม่อูจอดให้แล้วกันเอาไว้ใต้เบาะรถให้แล้วกันโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะ
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
เลี้ยงแมวเลยไม่มีคนเลี้ยงแมว
บ๊ายบาย